สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน สสเต้เปิดข้อมูลลับมือปืนไม่ยกเลิกภารกิจตำรวจทหารป้องกันพี่อัจให้ดี จากกรณีวันที่ 12 พฤษภาคม 65 สสเต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์ได้ออกมาโพสต์ข้อความเตือนนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ระบุข้อความว่าพี่อัจจะเดินทางไปไหนต่างจังหวัดหรือกทม 14 พฤษภาคม 65 ขอให้ยกเลิก จะมีมือปืน4นายนั่งรถปิกอัพสีเขียว ประกบยิงพี่อัจรอดมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยไว้ แต่ตำรวจ2นายที่ไปด้วยไม่รอดล่าสุด 13 พฤษภาคม 65 เจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่าพรุ่งนี้อันตรายมาก 14 พฤษภาคม 65 หลังจากผมออกข่าวเรื่องพี่อาจจะถูกยิงไป ทางโน้นไม่ยกเลิกภารกิจเพราะรับงานแล้ว ฝากตำรวจทหารที่คุ้มกันพี่เตรียมพร้อม 100% ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ